ข่าวด่วนครับทุกคน พี่บิวจิตรฉรีญา ประถมบันเทิงศิลป์ชื่นชมด้อมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ว่า support น้องแน่นมากครับ ล่าสุดครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับ น้องบิวจิตรฉรีญาเนี่ยได้มีการไลฟ์สดบน Facebook ส่วนตัวครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มี เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เข้าไปคอมเมนต์ถึงไลฟ์สดเลยนะครับ บอกว่าผมกดติดตามให้แล้วนะครับ ติดตามให้แล้วนะจาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งน้องบิวจิตรฉรีญาเนี่ยก็ได้เอ่ยปากชมครับทุกคนแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งครับ ว่า support น้องดีแล้วก็แน่นมากๆได้เลยครับทุกคน เรียกได้ว่านะครับพี่บิวจิตรฉรีญาเนาะเป็นนางเอกของทางประถมบันเทิงศิลป์ครับ แล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่ที่สตูดิโอ Workpoint ครับในรายการหมอลำไอดอลครับเรียกได้ว่าเราจะได้เห็นหลาย moment ครับทุกคนที่พี่บิวจิตรฉรีญากับน้องเนี่ยได้มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ได้มีการส่งข้อความถึงกันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์นะครับหรือเป็นการโพสต์ข้อความหากันเนาะอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เคยได้โพสต์รูปคู่กับพี่บิวจิตรฉรีญานะครับชื่นชมนะครับว่าพี่จิตรฉรีญาเนี่ยมีความสามารถแล้วก็ชื่นชมในเรื่องของอ่าการวางตัวต่างๆเนาะที่น้องเนี่ยเคยได้โพสต์ลงนะครับก็บอกว่าพี่บิวจิตเนี่ยน่ารักตัวจริงน่ารักมากนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะของวงการหมอลำนะครับที่พี่น้องในวงการเนี่ยเขามีความรักให้แก่กันนะครับอย่างลูกสาวของเราเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะบอกว่าน้องเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรกับใครเลยนะทุกคนน้องยังเป็นเด็กมากๆแล้วน้องน่ารักมากๆจริงๆนะครับและพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยขออนุญาตพูดถึงด้อมน้องอุ๋งอิ๋งหรือแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหน่อยนะครับ อันนี้อุ้มขอพูดเหมือนพี่บิวจิตรฉรีญาเลยว่าแรง support หรือว่าแรงรักต่างๆของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะบอกว่าแรงจริงแล้วก็เยอะจริงนะครับทั่วประเทศจริงๆนะครับทุกคนถือได้ว่าตอนนี้คนรักน้องเยอะมากๆแล้วก็แรง support น้องก็เยอะเช่นเดียวกันครับอย่างบางทีเนี่ยอุ้มได้เห็น เอฟ ซี เนาะเข้ามาคอมเมนต์บนช่องพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับบอกว่าพี่อุ้มอิ้มลงคลิปน้องมาเถอะเกี่ยวกับเรื่องราวเนี้ยน้องเนี่ยลงมาเลยหนูคอย support ผมจะ support ผมจะไม่ข้ามโฆษณาผมจะเข้ามาดูทุกคลิปนะครับโอ้โหพี่อุ้มได้อ่านข้อความเหล่านี้นะครับพี่อุ้มก็รู้สึกแบบตื้นตันมากๆแล้วก็รู้สึกถึงแรงรักน้องมากๆครับทุกคนถือได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยร่วมใจเป็นเป็นหนึ่งในเดียวกันนะครับเพื่อที่จะ support น้องแล้วก็เป็นเกราะคุ้มกันให้น้องนั่นเองครับทุกคนจะบอกได้ว่านะครับจากที่พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะได้มาอ่านข่าวน้องเนี่ยพี่อุ้มก็อ่านข่าวดารามาก่อนนะครับอ่านข่าวดาราบนแอป TikTok มาก่อนแล้วก็จะบอกว่าแต่ละวิวก็คือ โอ้โหเป็นหลักล้านอยู่นะครับแล้วก็ได้มาอ่านข่าวพี่นิวมุกดาครับทุกคนซึ่งเป็นพระเอกหมอลำเนาะที่เกิดประสบอุบัติเหตุครับหลังจากนั้นนะครับแล้วก็พี่อุ้มเนี่ยได้มีโอกาสไปซื้อรถเนาะอ่ารถไฟฟ้าครับทุกคนแล้วก็ เซลล์เนี่ยเขาชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาก แล้วเขาก็เลยเปิดเปิดเพลงของน้องเนี่ยให้พี่อุ้มฟัง test เสียงบนรถ แล้วพี่อุ้มก็ได้ยินเสียงเพลงที่น้องร้องหอบฝันมาหลังฮ้าน จนแม้กระทั่งได้ถามเนาะถามเซลล์ว่าเอ๊ะเสียงใครคือเราสะดุดขึ้นมาเลยครับจากเพลงนั้นน่ะนะครับแล้วเราก็ถามเซลล์แล้วเซลล์ก็เล่าให้ฟังว่าความเป็นมาของน้องเนี่ยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มคิดว่าไม่มีอะไรบังเอิญนะครับไม่มีอะไรบังเอิญที่ทำให้พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้มาอ่านข่าวน้อง อ่าคือถ้าเราไม่ได้ไปซื้อรถ คันนั้นนะครับแล้วก็อุ้มคิดว่าเราก็คงไม่ได้ยินเสียงน้องในวันนั้นเพราะว่าอุ้มอ่ะจะโฟกัสในเรื่องของอ่านข่าวดาราซะมากกว่านะครับ ต้องบอกว่าฐานแฟนคลับของพี่อุ้มเนี่ยที่มาจากหมอลำก็คือคุณนิวมุกดานะครับหลังจากนั้นก็คือโอ้โห เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งตามมาเยอะมากๆเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆแล้วก็แรง support น้องเยอะจริงๆอันนี้พี่อุ้มขอพูดจากใจเลยนะครับว่าไม่มีอะไรบังเอิญเนาะที่พี่อุ้มได้มาพูดถึงน้องในทุกๆวันนะครับมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเหมือนกันครับทุกคนแล้วก็พี่อุ้มอิ่มนะครับจะบอกว่ารัก เอฟ ซี น้องมากๆแล้วก็รัก เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาดูช่องพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับจะบอกว่าแต่ละคนเนาะมาคอมเมนต์เนี่ยบางทีอ่านไปน้ำตาก็ไหลนะครับอย่างบางคนบอกว่าลงมาเถอะพี่อุ้มจะพูดอะไรก็ก็ตามอ่ะขอแค่มีรูปน้องขอแค่พูดถึงน้องหนูเนี่ยจะเข้ามา support ในทุกช่องทางหนูจะดูแบบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อสนับสนุนพี่อุ้มอิ่มนะครับเราฟังคำเหล่านี้แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหคนรักน้องก็คือไม่ใช่แค่รักธรรมดานะครับคือรักแบบไม่มีเงื่อนไขรักแบบไม่มีเหตุผล รักแบบไม่ว่าใครจะพูดถึงน้องเนี่ยทุกคนก็เข้าไป support นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องอื่นๆเองเนาะแต่ช่องพี่อุ้มอิ่มก็คือได้รับได้รับคอมเมนต์แบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับที่พี่อุ้มเนี่ยได้มาพูดเกี่ยวกับน้องเรื่องราวเกี่ยวกับน้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกใจเลยที่หลายคนเนี่ยอย่างคุณบิวจิตรฉรีญาเนี่ยจนได้ออกมาพูดนะว่าโอ้โหด้อมของน้องหรือบ้านฮักของน้องเนี่ยเยอะจริงๆแล้วก็ support น้องแบบแน่นจริงๆนะครับอันนี้อันนี้คือพี่บิวจิตเนี่ยอุ้มรู้เลยว่าเขาพูดออกมาจากใจจริงๆแล้วเขาสัมผัสได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่พี่บิวจิตเนาะไปแสดงหรือไปร่วมรายการ Workpoint กับอุ๋งอิงเนี่ยก็ถือได้ว่าเขามี moment หลาย moment ที่ออกมาทางสื่อโซเชียลเนี่ยเยอะไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปด้วยกันพูดคุยกันนะครับบนรายการหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่าเป็นเรื่องราวดีๆของพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงวงการหมอลำเนาะก็ถือได้ว่าเมื่อวานนี้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์พี่บิวจิตรฉรีญาในไลฟ์สดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ถือได้ว่าโอ้โหเยอะจริงๆแล้วพี่อุ้มเชื่อในแรงเหล่านั้นมากๆนะครับทุกคนเราเชื่อจริงๆเพราะว่าอย่างพี่อุ้มต้องบอกเลยว่า follow เนาะจากของพี่อุ้มเนี่ย สี่หมื่น บนบนบนช่องนะครับหลังจากที่อ่านข่าวอุ๋งอิ๋งมานะครับเพิ่มมาเป็น สี่หมื่น ตอนนี้ก็คือ สี่หมื่น กว่าแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆแล้วก็อันนี้ไม่ไม่ไม่พูดแบบ ไม่พูดแบบอวยมากจนเกินไปแต่พูดในเรื่องเรื่องความเป็นจริงที่เราได้รับได้รับความรู้สึกเหล่านั้นจริงๆนะครับคืออุ้มอิ่มเนาะได้มีโอกาสได้พูดถึงน้องในเรื่องราวของสาวน้อยมหัศจรรย์ในตอนแรกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำให้ชีวิตพี่อุ้มเปลี่ยนไปทำให้หลายๆสิ่งเปลี่ยนไปเนาะกับกับคนรอบข้างของน้องเองนะครับก็ถือได้ว่าน้องเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เหมือนที่ทุกคนพูดจริงๆนะครับทุกคนเนาะ หลายคนนะครับชอบน้องในสตอรี่ของน้องนะครับในความกตัญญูนะครับในความที่น้องเป็นน้องนะครับน้องเคยร้องเพลงตามตลาดนัดมาก่อนเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วน้องเป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากๆนะครับช่วงแรกๆเนาะที่น้องดังเปรี้ยงปร้างเนี่ยอาจจะทำให้แบบหลายคนตกใจพี่ๆในวงการบันเทิงอาจจะแบบ อาจจะมีบ้างแหละทุกคนหมั่นไส้นะครับมันมีอยู่แล้วนะครับแต่พอมารู้นิสัยของน้องจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทำให้หลายคนรักน้องแบบไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะครับอันนี้อุ้มเชื่ออย่างนั้นแล้วก็มีเรื่องราวหนึ่งเนาะทุกคนที่มีคนเนี่ยที่ไม่เคยชอบน้องมาก่อนแล้วเขาจะอยู่ในกลุ่มแอนตี้น้อง หลังจากนั้นครับทุกคนเขาเนี่ยได้ไปชมน้องสดๆนะครับเขาได้ไปชมน้องสดๆอ่าอยู่ที่ ที่ไหนสักที่นึงอ่ะอุ้มจำไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพมหานครเหมือนกับว่าเพื่อนเขาเนี่ยชวนไปเขาก็ไม่ได้อยากไปแต่ว่าเพื่อนชวนไปยังไงเธอก็ต้องไปให้ได้แต่พอเขาเนี่ยได้ไปชมอุ๋งอิ๋งแบบสดๆแล้วเนี่ยโอ้โหจากไม่รักกลายเป็นรักนะครับเขาได้มาโพสต์ในกลุ่มที่แอนตี้เนาะว่าเขาเนี่ยได้ไปชมผลงานของน้องสดๆแล้วน้องเนี่ยร้องเพลงแบบเสียงไม่มีตกเลยแล้วก็ไม่หยิ่งเลยใครเข้าไปขอถ่ายรูปใครเข้าไปขอจับมือน้องให้จับหมดแล้วก็ไหว้ทุกคนนะครับนี่แหละต้องไปสัมผัสตัวตนจริงๆของน้องก่อนพี่อุ้มไปสัมผัสมาแล้วเนาะพี่อุ้มถึงรัก รักแบบไม่มีเหตุผลเหมือนทุกคนก็คือเราไปสัมผัสมาแล้วว่าน้องเป็นคนยังไงว่าน้องแบบ เป็นเป็นอะไรยังไงอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องสัมผัสด้วยตารับรู้ด้วยหูรับรู้ด้วยเสียงแล้วก็สัมผัสด้วยใจจริงๆถึงจะรักอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับเอาเรื่องราวของด้อมแล้วกันเนาะมาฝากทุกคนว่าพี่บิวจิตรฉรีญาเนี่ยขอบคุณด้อมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเองก็ขอบคุณทุกคนด้วยเช่นกันนะครับที่เข้ามา support นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสนับสนุนอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ